มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตือนวันนี้อากาศร้อนจัด เปิดพื้นที่จังหวัดเสี่ยงภัยฝนถล่มและลมกรรโชกแรง กรมอุตุพยากรณ์อากาศประจำวัน ออกประกาศวันที่ 30 เมษายน 2567 ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ จึงขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด โดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานไว้ด้วยค่ะ ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกนะคะทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงสำหรับลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามันและลมใต้พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ฝุ่นละอองระยะนี้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางตอนบนจะมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควัน อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างสูง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนนะคะ และการระบายอากาศในบริเวณดังกล่าวอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดี ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกรรโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากทางตะวันตกของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 24-30 องศาเซลเซียส สูงสุด 40-44 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนถึงร้อนจัด และจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ โดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศาเซลเซียส สูงสุด 42-44 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศจะร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกรรโชกแรงบางแห่งนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศาเซลเซียส สูงสุด 39-44 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด 28-30 องศาเซลเซียส สูงสุด 36-43 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางแห่งนะคะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-40 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส สูงสุด 37-39 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 29-30 องศาเซลเซียส สูงสุด 37-41 องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ